Honda Brio 1.2V เกียร์ออโต้ปี 2018 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถ eco car 5 ประตูสภาพสวยประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยค่ะ แม็กก็ลายสวยด้วยค่ะ รถเล็กกระทัดรัดน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำ กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก airbag กุญแจรีโมท แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ฟรีดาวน์ออกรถ0บาท ส่ง 5,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ถึงจะเป็นรถเล็กกระทัดรัดแต่ด้านหลังก็กว้างและก็นั่งสบายค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดีประหยัดน้ำมันสุดๆ ด้วยเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @amp10 พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ